ทุกคนดู ยายร้อยมาอัปเดตให้ดู เนี่ย ถนนริมโขงนะคะ มีทุกเสาไฟพี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ย ป๊าดพี่น้อง แมงอะไรก็ไม่รู้ทำไมเยอะอย่างนี้อ่ะ โอ้โห บ้านนี่เปิดไฟไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย เขาอยู่ตรงริมโขงอ่ะ แต่ดูแล้วเหมือนเขาจะเป็นแพ เขาจะสวยนะ แต่เขาสร้างความรำคาญให้เรามากเลยพี่น้อง ดูดูดูพี่น้องดู ยายมาให้ดูนะคะ ดูสิ เนี่ย วิ่งออกมาจากบ้านยายค่ะ เต็มอยู่ ที่แอบในต้นไม้ก็เยอะ หนูนๆ เห็นไหม เหมือนสายรุ้งเลย โค้งขึ้นโค้งลง ดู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  แมงอะไรเนาะ กินก็ไม่ได้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลมพัด ลมพัดเพิ่นเนาะ พุ้นน่ะ เป็นคลื่น เป็นคลื่นเหมือนทะเลเลยอะ โอ้ น่ากลัวเนาะ แมงอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเยอะจังเลยอะ ป๊า เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะ ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ ดูสิคะ แปลกไหมคะ มีก็มีไม่เยอะ มีนิดหน่อย เนี่ย แค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่ข้างล่างเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากเลย เยอะ เยอะ เยอะจนน่าหวาดเสียวเลยพี่น้อง แมงอะไรก็ไม่รู้เนาะ โอ้ย วันนี้ก็ลมหนาวด้วย ลมหนาวด้วยวันนี้ เขาไม่ไปไหนเลยนะ ตอนกลางวันเขาก็มาแอบอยู่ในป่า พอกลางคืนเขาก็ขึ้นมาหาไฟเงี้ย เราก็จะรำคาญไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดหน้าหนาว โอ้ย กินก็ไม่ได้เนาะ ดูสิ ดูสิ ตีเวลาพอลมพัดมาก็วิ่งลงไปข้างล่าง พอลมไม่มาก็วิ่งขึ้นมาหาไฟ ดูพี่น้องดู ยังกับแมงเม่า แต่ไม่ใช่แมงเม่านะคะ แมงอะไรไม่รู้ค่ะ น่ากลัวพี่น้อง น่ากลัว ยายไม่ชอบเลยจ้า เอาให้ดูส่ำนี้ละ สิไปนอนแล้วจ้า ช่วงนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า